แชร์วิธี ยีเหล้า วิธีที่หนึ่ง
เฮ้ยนายจำเราได้เปล่าเราไงที่นั่งข้างในบนห้องประชุมไง ไปเถอะแว่นบาเราไปสร้างความสัมพันธ์ของเรากันดีกว่า ร้านนี้แว่น ร้านนี่แหละที่เราจะสร้างสัมพันธมิตรของเรากันต่อโอ้กิ้งเดียวเนี่ยของครบ
เรากินเหล้าไม่เป็นนะ
โหแว่น มันต้องลองดิวะของอย่างเงี้ย
เอาไงดีวะ ดูท่าคงจะไม่ยอมง่ายๆ อ๋อ
กินไม่เป็นอย่างนี้ไม่ต้องฝึกสิวะน้องเดี๋ยวพี่ฝึกให้ชนกันหน่อยเดี๋ยวแว่นเพื่อมิตรภาพของเราหมดแก้วเดิมเว้ย
เฮ้ยรู้สึกว่าอะไรมันหายไปวะมันโตอ่ะ ตีนไก่จานหนึ่งตีนไม่มีอ่ะ ตีนคนแถวเนี้ยแหละ เฮ้ยเปลี่ยนเอาลาบเลือดเว้ยถ้าเลือดไม่มีอ่ะเอาโต๊ะข้างแม่งนี่แหละ เดี๋ยว อยู่ไปออกมา
แกล้งเมา วิธีที่สอง
โย่แว่นแหมเมื่อคืนมึงนี่มันนักเลงจริงๆเลยนะ วันนี้มันต้องไปแก้ตัวกูนะเว้ย
มันยังจะชวนอีก เอาไง คิดคิด อืม
เราไม่สบายว่ะ
ไม่สบายก็ต้องไปถอนดิวะ
เราไม่สบายเราไม่สบาย
ที่เก่าที่คุ้นเคย เย็นกินแว่นเจ็กเราบอกมาเนี่ยยาชั้นดีกินทีนี่หายเลย ดื่มหมดแก้วเลย ไม่เป็นไรเพื่อนดื่มต่อเลยเว้ย ไม่เป็นไรเพื่อนซีกันดื่มต่อดื่มต่อ เดี๋ยวก่อนแว่นโอ้มึงรีบไปรักษาเถอะแว่นไม่ได้ไปรักษาไข้นะรักษากินปากมึงอะกินปากหรือดากเป็ดเหม็นชิบหายเลยเนี่ย
แกล้งป่วย วิธีที่สาม
หรอไอ้แว่นมึงรู้ไหมเนี่ยมึงทำกูแสบไปแล้วเนี่ยสิวกูนี่ขึ้นเต็มหน้าเลยเนี่ย ทำอะไรอยู่วะ
ไม่ว่างเล่นเกมอยู่
โหไร้สาระว่ะออกมากินเหล้ากันดีกว่า
ไม่ไปเล่นเกมอยู่
กูอยู่ร้านค้าหน้าหมู่บ้านมึงเนี่ยอุตส่าห์มาหาเนี่ยมึงยกเครื่องมาเลย
เออไปก็ได้รอแป๊บ <laughs> เดี๋ยวมึงรู้เลย
ทางนี้เลยวะ ไอ้แว่นหมดแก้วเลยวะ
โหยน่า
วางไม่ได้นะเว้ยวะ
ไม่มี skill ดิมึงอ่ะโหโดนคิวไปดิมึงอ่ะโดนตายได้ไงมึงอ่ะโหยฟันแค่ทีเดียวเลือดมันก็ลดไปครึ่งหนึ่งละ
ตึบเลยนะมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย โอ้ยห่า ไอ้หมดแก้วเลยเราเป็นขันตูดอะ
อ่ะโห เลือ ปากดี มึงจะเอา เออนอนตายไปดิไอ้สัสสรุปมึงจะเอายังไงมึงก็มาหนึ่งต่อหนึ่งมา
อ้างเล่นเกม วิธีที่สี่
เฮ้ยแว่น เซ็งว่ะ กินเหล้ากัน
ไปเดี๋ยวปะ
เฮ้ยน่าจังวะมึงรอมึงด้วยดิโอ้ยเพิ่งเคยเห็นพี่แว่นเดินนำเลยเนี่ยขอชนหน่อยพี่แว่นหมดแก้วหมดแก ว พี่แว่นนั้นมันน้ำเปล่าเนี่ยเฮ้ยทำไมเป็นงั้นน่ะ
อ้าวกินเบียร์ไม่
รู้หรือว่าเบียร์ทำมาจากน้ำเปล่านะเว้ยที่น้ำเปล่าไปหมักกับไม้ออกดูจืดเยือกแข็งสูงสุดทิ้งในเครื่องสูญญากาศเป็นเวลา7 วัน หลังจากนั้นน่ะเราก็ไปกรองกับน้ำเค็มจนจืดแล้วก็มากลั่นกับเครื่องอัดอากาศเนี่ยจนเปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอน้ำก่อนนำไปต้มใส่น้ำแข็งจนเดือดกลายเป็นน้ำแล้วเราก็ใส่ซีอิ๊ว2 ช้อนใส่น้ำปลา1 ช้อนแล้วก็ใส่น้ำส้มนิดนึงเสร็จแล้วก็ไปอบในเครื่องไมโครเวฟเสร็จแล้วก็มาปั่นพอปั่นเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้กลิ่น หอมละมุน แล้วก็บรรจุใส่ขวด เนี่ยแหละกูถึงชอบกินน้ำเปล่าด้วยเพราะว่าน้ำเปล่าอ่ะมันเป็นหัวเชื้อกูดูมาจากสารคดีเปิดโลกกำเนิดเหล้า
เฮ้ย มึงคิดว่ากูโง่เหรอ ไม้ออกเขามีที่ไหนเขามีแต่ไม้โอ๊กมึงจำผิดหรือเปล่าแว่น จะว่าไปที่ผ่านมาเนี่ยกินน้ำเปล่าราคาแพงมาตลอดเลยดิ
อืม
อุ้ยงั้นขอกินบ้างได้ป่ะพี่แว่น
จะกินเยอะนะ
ทำไมเดี๋ยวเมาเหรอ
เดี๋ยวปวดฉี่
ดื่มน้ำเปล่า เนี่ย วิธีในแบบเราและแบบคุณล่ะ เป็นยังไงอะไหนดูเด้ ใหญ่เล่าลวงเรา